ให้เขาว่าบ่เห็นเม็ดข้าวดอก เห็นแต่กระสอบ
อืมค่ะ ค่ะ
หลายเพิ่นสิเอาขึ้นเล้าว่าซั้น
ค่ะ
แต่ว่าเอาขึ้นแล้ว50สอบแล้วว่าจั่งซี้แหม
อืมหือ
เอาขึ้นแล้ว 50ศพ
ว่าไหนเกาะ
อือยังอีกข้าวนะ
บ่ได้ยินปานใดเว้ย
เอาไม่กันน่ะติ
อืม
แอดมินงง
งง
เพิ่นให้ข้าวไว้แล้วเต็มอยู่ข้าวเพิ่นสิเอาขึ้นเล้ารึขึ้นไสก็บ่จัก แต่ว่าเอาขึ้นแล้ว50สอบว่าซั้น
โอ
เป็นบ้านล่ะที่
้ ฝันว่าให้เขา
เห็นแต่ถุงปุ๋ยแหมบ่เห็นข้าวดอก เป็นถุงปุ๋ยมัดปากไว้แล้ว อันเพิ่นนั่นว่าถุงข้าวว่าซั้น
อือ
50สอบเหรอคะ
หาออก50สอบขึ้นเล้าไว้แล้วว่าซั้นยังอีกอยู่ยังอีกหลายหลายอยู่ยังอีกหลายกว่าเก่าว่าซั้น
โอ้
อืมมาบางส่วนเท่านั้น
จ้ะ
50สอบเป็นบางส่วน อืม อืม
จักจั่งว่า เคย บ่อยากฝันว่าข้าวแต่ว่าบ่เห็นเม็ดมันดอก
เขาสิว่าเขานี่บ่แม่
บ่แม่นอั่น สิเป็นว่า คันข้าวขาวข้าวนั่นนี่ข้าวเหลืองนี่บ่มัก
อ๋อ
สิมักแต่กล้าดำนามักไปจั่งซั้น
โอ
เขียวเขียว
้ คันนั้นความฝัน
อั่นคืนก่อนนั่นฝันว่าได้ปั่นปลาหั้นน่ะมักอยู่หั้น
คุณแม่เนาะ
ปลามีแต่ปลาเขียวเขียวปลาเค็ง มักอยู่สีเขียว
เอาปลาอิหยังสีเขียว
ปลาเข็งใหญ่
เขียวลืมๆจั่งซี้บ่แลนเอ็นจั่งซี้บ่
อั่น ก็ คือสีใบไม้นี่คันอยาก
อ้าว
อืม
คล้ำคล้ำไปกว่านี้จักหน่อย มันบ่คือสีปลาธรรมดานะ
โอ้ครับผมนั่นแหล้วจั่งว่าปลาอิหยัง
ปันหมู่ผู้ละครึ่งถุงถุงก็บ่กะถุงใหญ่เอา ปันให้หมู่นำครึ่งถุงเป็นสองถุงจั่งซี้ล่ะ จักแม่นปันให้ไผ
อืม ปานนี้แอดมินบ่เหรอ
<laughs> โอ๊ยสาธุปู่เอ้ยซั้นดอกให้เข้านำปู่นี่ล่ะเนาะ
<laughs> อืม
จั่งใดก็ได้แต่ว่าเมื่อคืนนี้
ครับ
คือจั่งมีผู้ชายมานั่งญ้องญ้ออยู่ทางหน้านี่ล่ะบ่มีหยัง
เยผมสิฝันแต่ทั่วที่
อืม
เออ ลามกลงไว้เนี่ย
อืม
ว่าเจ้าของปะ
อืม เออความ
ค่ะ
โอ๊ยว่าซั้นบักผู้ชายผู้นั้นน่ะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเอ้า
ฝัน
เออ
แม่นหยังบาดนี้คือเดี๋ยวเบิ่งว่าซั้นเจ้าของก็เลยฟ้าวย่างหนีกันต่อกันโลดกับถุงข้าวน่ะ ถุงข้าวกองเอ้เล่อยู่นำข้างเรือน
วันขึ้นเดียวกันบ่ล่ะ
คืนเดียวกันต่อกันเลยเดะนี่
อืมฝัน
ฟันต่อกัน
เรื่องเป็นเล่าไป
ต่อกัน
ค่ะ
บัดนี้สิมีถุงใสถุงหนาหนาว่าซั้น ถุงหนาหนายาวคาซี้นะ จักแม่นไปปุ้มหยังยัดเข้าไว้ในหั้น อีก อันว่า50ถุงแล้วนะ
ครับผม
จักไปปุ้มหยังใส่ในถุงไว้ เอ้าได้กัน นี่ล่ะผิดว่าแต่บ่อยากฝันว่าถุงข้าว บ่อยากเห็น คันเห็นกล้าเห็นของเขียวนั่น
บ่อยากว่าเขากับว่าเจ้าของป่านั่งยอง
เออ เออนั่นล่ะสองอันน่ะบ่อยากว่า
เจ้าของบ่นั่งยองๆผู้อื่น
อืม
เจ้าของเทิงผู้อื่น ผู้อื่นนั่งทางหน้าเดะผู้อื่นผู้ชายนั่งทางหน้า เจ้าของไปนั่งทางหน้าเพิ่นไปนั่งรุนเพิ่น
ครับ
เอ้าว่าซั้นคือเหลียวมาเบิ่งว่าซั้น ก็สลางเจ้าของก็ฟ้าวลุกไป
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็
เป็นผู้ชาย
จังสิ
เจาะจงอีหลีพระจง
<laughs>
ผู้ใดซื้อดู
เจาะจง จะต้องเจาะจงมาก
บ่เจาะจงแหม จื่อบ่ได้เลย แต่ว่าหั้นแม่นผู้ชาย
ยืนหน้าบ่ได้เห็นบ่
บ่
อืม
มันนั่นคนน้ำมูนี่บ่
อย่าว่าจัง
บ่
<laughs> โอ้ อื
จังว่าโอ๊ย
อย่าว่าพวกแอดมินเด้อ
<laughs>
หลายคนอยู่ที่พ่อ
เดี๋ยว
เนอะ
อันนี้ก็ภาวนาว่าให้เลขปู่เข้าคือกัน
ครับ
ก่อนสินอนดีกว่าแม่
เพราะว่าซื้อเลขก็เอาบิลอันมื้อวานนี้ไป
อ๋อที่เพิ่นเขียนนั่นบ่คะ
อ่า
แม่นบ่ทันได้ซื้อบัดนี้
อ๋อค่ะ
เด็กน้อยบ่ทันซื้อให้แต่ว่าเอาไปไว้เรือนแล้วถ่ายใส่โทรศัพท์ไปไว้แล้ว
อืมมันสิซื้อได้บ่ล่ะแม่
ซื้อแล้วเดะ
แน่
อ๋อซื้อได้แล้วบ่คะ
ซื้อได้แล้วเดะ
โอ
อืม้ ก็เลยซื้อไว้แล้ว
นี่ล่ะจังว่าเพิ่นฝันจังซั่นล่ะ
ก็เลยได้ฝันแม่นบ่ซื้อแล้ว
<laughs>
บ่ผมก็ซื้อมื้อเช้านี้
โอ
อ๋อของก็ซื้อ้มื้อเช้า
มื้อแลงค่อยฝันมาอีก
จ้ะ
มีนอกเหนือจาก ตัวเพิ่นเขียนให้บ่ล่ะแม่
บ่โอ้มีหั้นล่ะอั่น57 58น่ะ
นั่น
57 58
มาแต่ไส
57 58มาแต่เก่าๆพู้นน่ะแต่ต่องวดพู้นเดะ
อืม
หึ
ตั้ง
อืม
อยู่ในคลิปบ่เฮา
ไอ้นั่น อันว่างูนั่นเด้
อืม
ว่าไดว่าใหม่ดู
ฝันเกี่ยวงูนั่นเด้
ฝันเกี่ยวงูบ่แม่
ลูกสาวฝันงู งูใหญ่น่ะบ่ทันได้ยินบ่
บ่ทันได้ยินค่ะหนูก็บ่
ยังครับ
เอ้า
ทันได้ยินคือกัน
แต่ว่างวดคืนที่สองลูกสาวมันฝันว่า
อืม
งูใหญ่ตัวบักใหญ่ ไปอาลาดอาลาดไป ไปแล้วรถคันหนึ่งไปตันหน้าไว้ รถคันนั้นทะเบียน389งูเลยเกี่ยวมาเกี่ยวขึ้นมา มาหาตุภาน่ะ
อืม
เกี่ยวมาบัดนี้ตุภาได้รูปมันสิเป็นงูตัวยาวๆนี่แม่นบ่
ค่ะ
ตุภาสิลูบเครื่องตัวนี้ ลูบไปนี่
ค่ะ
เอามือลูบ เป็นเกล็ดพญานาค
ค่ะ
เปิ้นเวินเป็นเวนว่าซั่น
อืม ครับผม
ทั้งหัวมันเป็นงูคือเก่า
อ๋อ
อืม
ทะเบียนรถอิหยังนะคะเมื่อกี้
บาดนี้
ไอ้ที่ฝันน่ะ
อัน 389
389
389
จ้ะ บัดนี้ตู้เฮฮา
ครับ
เฮฮาเนาะ
ค่ะให้ห้า
อัน แฟน มนต์
จ้ะๆให้ห้าแม่
รัดมานี่เนาะ
ค่ะ
รัดมานี่
เลยมาของ มา
อันนี้คือฝันบ่แม่
ฝันนี่เนี่ย
อืม
ฝันงามเขาสิฝันงามเขาแก้ตัวก็จื่อได้หมดเพิ่นดอกเขาว่าเอาความฝันผู้อื่นไปเนาะ <laughs> ลูกว่า
เออ อืม
ความฝันผู้อื่นไปแก้ได้อย่างหน้าตาเฉยว่าซั่นก็ว่า
เออ
อันตู้เฮฮาก็เลยว่างูตัวนี้ขอซะเป็นหยังว่าซั่นสิเอาไปแพร่ผายแอดมินทางอื่นว่าซั่น
อืม โอ
อ๋อ
เอ้าผู้เจ้าเอาไปแล้วผู้เขาสิได้บ่ว่าซั่น
้
บัดนี้ได้ว่าซั่น
อืม
ทงนึงอยู่หั่นน่ะตัว
ได้คือเก่าล่ะว่าซั่น
บักตัวปี
บัดนี้เพิ่นโตยามมื้อเช้ามาแม่ก็เลยต่อว่าลูกอีหลี ต่อว่าเอ้ามันคือให้เพิ่นล่ะบาดนี้เราสิได้บ่ล่ะว่าซั่น
โอ้
บัดนี้เขาก็เลยเบิ่งคลิปเลา
ครับ
ค่ะ
คลิปตู้เฮฮาน่ะ
ค่ะ
ครับ
เลาได้เลขแล้ว58โอ้5775
อืม
เขาฟ้าวเบิ่งเลยเพราะว่าเลาขอไปแม่นบ่
อืม อา
สิเอาไปแพร่ผายทางอื่น
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยขอ
ผม
<laughs> เขาก็เลยเบิ่งคลิปก็แม่นเลขตัวนี้
อืม
เพราะว่าแม่ก็ตีว่ามือนี่เป็นห้าแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พญานาคก็เป็นเจ็ดก็ตุภาผู้ลูบก็เป็นเจ็ด
อืม
โอ้เป็นห้าเป็นหกแม่นบ่
ค่ะ
หกก็ได้ห้าก็ได้เดะเนาะ
ผู้ชายติ
ผู้ชายบ่แม่นเป็นห้าเหรอคะ
แต่ว่ายายพองคือว่า ฝันดีว่าหก หกเจ็ดไปจั่งซี้
อืม
อันนี้บ่ฝันแหมหั้น
ตัวหนึงจะว่าตัวหนึงหลายถอด
อืม
ศูนย์เด้
ยังเสียดายเดะนี่ <laughs> เสียดาย67อยู่นี่ เพราะว่าคนมันเป็นห้าเป็น คันผู้ชายมันก็สิเป็นห้ากับหกสองคนแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่ามือนี่เป็นห้าแล้วล่ะ มือลูบนี่เนาะ เจ็ดก็เจ็ด
อืม
เท่านั้นตั่ว
ครับผมอันนี้ก็เสริมขึ้นมาเนาะ อันนี้คือฝันต่องวดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ฝันต่องวดหลังจากงวดออกว่าหัน
บัดนี้หมู่โทรมา
ค่ะ
หมู่โทรมาเขาก็ถูกคุงวดคือกันแต่ว่าบ่งวดละหลายงวดละ 4-5,000 งวดละ2,000โทรมาเขาเคยเฮ็ดเอาคุงวดกับอ้ายน่ะ
ค่ะ
บวกลบคูณหารเอาน่ะ
อืม
คันผู้น้องเฮ็ดได้16ผู้อ้ายเฮ็ดได้15ก็ซื้อหมดทั้งสองตัว
วัง วังหัน งวดวังหัน
40เขาเจ้าก็ได้83เขาเจ้าก็ได้
โอ
เขาเจ้าก็ได้
อ๋อเพิ่นได้ทุกงวดเห
้
มาเรื่อยๆแต่ว่าหั้นบ่ได้งวดละหลาย
รอคะ อืม
ซิมมาดูแม่บาดนี่งวดนี้
บาดนี้งวดนี้ ผู้อ้ายนี่เฮ็ดได้57
อืม
ผู้น้องนี่ได้เฮ็ดได้58
อ้าว
เดี๋ยวนี้นี่
ครับผม
เดี๋ยวนี้บ่ทันโทรหากันอีก อั่นแม่เขาเจ้าตกน้ำตายคูน้ำ
อืม
ตายบ่จม
อ๋อ
คูน้ำมื้อนี้แหละเอาไปป่ามื้อนี้แหละว่าซั้น อั่นบักเขือเลขบักเขือเพิ่นก็ปาดไว้
อืม
ค่ะ
มื้อสิเอาไปมันค่อยยาม
อืม
นี่ตอนบ่ายเขาเจ้าก็สิเอาไป
ตอนบ่ายบ่คะ
ที่เนี่ยเขาเจ้าเข้ามาหลายงวดแล้ว
เลขบักเขือเขาเจ้าเข้ามาหลายงวดแล้วเฮ็ด
ครับผม
เขาเจ้าบวกลบคูณหารเอาตลอดว่าซั้น
ครับผมสูตรเพิ่นเนาะสูตรเพิ่นเนาะ
จ้ะ
แต่งวดนี้เพิ่นเฮ็ดได้57กับ58
จ้ะ
อืมก็มาตรงกับ คุณแม่อีก
<laughs> อั่น
57น่ะ
มา อั่นเอื้อยมามื้อนั้นมานี่แหละ อ้าวว่าซั้น เลขตัวเดียวไอ้ม่วนตัวนี้ว่าซั้น
อืม
แม่ว่า อั่น พี่ได้เลขตัวใดว่าซั้น57กับ58ว่าซั้น
อืม
<laughs> ฝันฝันฝันบ่ทันแม่นเลขปู่ว่าซั้น
ครับ อืม
เออ เอ้าคือกันกับเลขไอ้ม่วนแท้บาดนี้ว่าซั้นว่า ไอ้ม่วนเฮ็ดได้จั่งซั้นล่ะว่าซั้น
อืม
จักสิเป็นจั่งใดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เราก็
บ่ทันได้ฟันธง
เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแบ่งปันครับ
เป็นแนวทางมัน
เป็นแนวทางบ่ทันได้ฟันธง
แบ่งปันเท่านั้นล่ะผู้ใดมักตัวใดเขาเจ้าก็สิ
แม่น
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มักเลขปู่พี้แหล้ว
อืม
ใส่โยนใส่เลขปู่พี้ล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
เน้นๆตัวได้แม่บัดนี้
ภาวนาเท่อกันหมดเดะเน้นบ่ได้
พอกันเบิดเลยบ่โอ
อืม้
คันเน้นนี่คือสิลงมาตัวคันตัวหนึ่งเน้นสูง สิลงมาตัวต่ำ
อืม
<laughs> เอาเท่อกัน
อืมพอๆกันเลย
ว่าบ่มีตัวในใจลึกๆแหน่บ่แม่
บ่ทันมีเท่านี้แหละ
หือ ลึกๆนะ ลึกๆนะพอให้เป็นนั่นแน่
ลึกๆก็นั่งยองๆอยู่
<laughs> ลึกๆเนาะเอ้า
ลึกปานใด
มันหลายตัวแล้วต้องอันลึกๆครับ
เท่อกันหมดเดี๋ยวนี้คือตัดลงเท่อกันหมด
อืม หาบ หาบส่ำกันติ
ส่ำกันเลย
อืม อืม
แต่กี้แม่น78กับ58
มันมี
นั่งยังยอดนี่แปลว่าจังได๋ล่ะ
หลายกว่าหมู่ <laughs>
เสียเรียกว่าจังได
<laughs>
คันนั่งยองๆจั่งซั้นสองคนนี่ข้อยก็ตีใส่33แหล้ว
เอา
แต่ว่าข้อยบ่เอาแต่ว่ามันมีมาอยู่
เอา
33กับ
เขาเจ้าให้มา933นี่
อืม
เลขสามปอง ตัวใดซุมหนึ่งจื่อได้แต่ 33คันยองญ้อนี่คือ3เท่านั้นแม่นบ่
อืม
บ่สามก็สี่
บ่ข้อยสิว่าเป็น3เด้อเคยฝันแต่กี้นั่งยองญ้อมันสิเป็น
อืม
ตามเคยนั่งที่
อืม
3แม่น
อืม
แต่กี้กับแม่ยายถาตีกันเข้ากันดีปานหยัง <laughs> ตีเอาเลขนี่ติ
<laughs> อืม ก็เป็นเลข
แต่ว่าก็สิบ่เอาดอกก็ว่าสิหยุดเท่านี้แหละ
ครับผม
หยุดเท่านำพ่อใหญ่นี่กับ
อืม
7558 นี่ล่ะเท่านี้
หยุด หยุด
ค่ะ
หยุดที่ปู่ตาเนาะ
จ้ะ <laughs> นี่แหละจั่งใดก็ภาวนาให้เข้านี่แ
<clears throat> ครับผม
ค่ะ
ม่นเลขเจ้าของมีก็สร้างให้เข้าเลขปู่มันจั่งค่อย
เนาะ
คนค่อยสิทั่วแดนมาเ
แม่นแม่นค่ะ
ทั่วโลกเนาะครับเนาะทั่วโลกเพิ่
ฮ็ดมาสร้างเนาะ
ค่ะ
นให้
แม่น
ได้เงินได้ทองนำกัน
ขอเท่านั้น จ้ะ
อืม เขาเรียกปู่นี่ล่ะ
แม่นให้เข้าเลขปู่นี่ล่ะแต่ว่าเลขเจ้าของก็มักไว้ก็ซื้อไว้ซื่อๆเนาะ
อืม ครับผม
จ้า
เลขเจ้าของมันก็แม่นเลขปู่แต่เก่างวดก่อน58แม่นบ่
ครับ
ก็เลขปู่คือเก่า
เลขกันหัวโฮงเพิ่นนี่เด้
แม่น
นำคือกันล่ะ
นำ
แอดมินก็นำคือกัน
<laughs>
นำ
หาปู่เพิ่นเมตตา
อืม
แม่น
อืม ครับผมก็เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะขอบคุณแม่กายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทาง
ขอบคุณค่ะ
ลูกข้อยสิเบิ่งอีก
<laughs>
ก็เบิ่งคุมื้อ
อืม
เข้ากันตั่วเลาก็เป็นห้าเป็นปลาก็เป็นเจ็ดอีกก็ตีใส่กันตัวนี้
ครับผมครับผม
ก็เป็นเลขเลาหมด
เขาใส่ถุงมาเลยไม่ไก่
ใส่ถุงมาบ่
เขาใส่ถุงหิวมาเลย
นั่น
อืม
เอามาให้ไผมาให้ข้อยรึให้เจ้า
เขาเอาไม่ไป
เอามาให้แอดมิน
<laughs>
แม่นแล้วล่ะ
ในความฝันน่ะ
เออ
แม่นแล้วเลขเจ้าเข้าคักงวดนี้ยังว่า
มันก็ฝันเห็นกล้วยน้อยเขาเอามาให้
นั่น
ครับ
กล้วยน้อย
ฟันไหมเหรอคะพ่อ
บ่จะพุ่นละ
<chuckles>
มันใหญ่ฟัง
อ๋อแก้ให้หนูฟัง
เอาแก้พอ
อืม
เดี๋ยวแป๊บ
เพิ่นมาฝันว่าได้หาคากบไว้นะ
คือ
อันอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หาไว้คักแล้ว
แป๊บนึงค่ะ คือบ่มี93เนี่ย
ข้อยบ่เอาดิบ่มีดิ
คือฝันว่าอยู่บ้านหลังเก่า
ข้อยเอานำเจ้าละว่า 95กับ6
ในความฝัน
56 ก็ที่ข้อยบ่เอา
มันเป็นบ้านหลังเก่าแต่ว่าบ้านหลังนั้นอัน
แต่ว่า
เดี๋ยวนี้บ่มีเฮียนแล้วบ้านหลังนั้น
ข้อยบอกเจ้าเด้อ ข้อยซื้อ60 อีกอยู่เด้อ
เพราะเป็นบ้านห้าง
เลขโควิดแหม
บ้านนี้เขาเอาควายมาผูกไว้ตารางเฮียนให้
ข้อยย้านมันเป็นเก้าหันหัวไปนี่ ข้อยก็เลยเอา
ทั้งแม่ทั้งลูกมันมีสองตัวงามงาม ก็เลยไปตบหัวมัน
ค่อยแม่บ่พ่อ
เดี๋ยวแม่นางข้อยมี20,000
จะมันตัวแม่ตัวผู้ผัดบ่ได้เบิ่ง
20,000
ควายน้อยน่ะ
ครับผม
อ๋อค่อยหน่อยค่ะ
เพราะว่าเขาแม่มันเขาผูกไว้อยู่ตารางบ้าน
จังว่าหาเงินมาได้ยายซั่นเขาว่า
บ้านนี้ผัดอัน
เดี๋ยวเงินไปเข้าว่าซั่น
มือฝัน เมื่อขึ้นบ้านนี่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่าได้
ฮะ
มีอันเขาเฮ็ดถนนใหม่อยู่ในหมู่บ้าน
เอาเข้า
เฮ็ดถนนใหม่
เฮ็ดถนนสายใหม่อยู่ในหมู่บ้านล่ะเขาว่าเทหิน
อ๋อค่ะ
มันบ่ทันได้มีเงินเข้าดิ
เทปูนเทหยังเต็มอยู่ บ้านนี้ก็เลยขี่จักรยานมา
เขาถามเงินนำเรานี่แล้ว เออมื้อแลงคันได้มื้อนี้เขาเข้าไปเข้ามื้อแลงมันแดด
ขี่จักรยานมาบัดนี้ แต่ว่าตูนั้นเราตายแล้วแล้วมาขอขี่นำแล้วมาซ้อนทั้งหลัง บ้านนี้ มีเด็กน้อยผู้หนึ่งมานั่งทางหน้า เด็กน้อยผู้หนึ่งจักรยานคันเดียวน่ะ
จักรยานคันเดียว
จักรยานคันเดียวเด็กน้อยผู้หนึ่งเปียเด้อเจ้าเปียเด้อให้
เอาจะฟ้าวฟ้าว
บ่ เนี่ยมาเปียซอยกัน
เออมาแปลคุณแม่
บางนึงข่อย
ขาดนะบ่ขาดบ่ได้นางเอก
ข้าเว้านำเพิ่นอยู่นึงบ่ได้ยินเอาเว้าใหม่แต่เริ่มต้น
อื ม อืม
คือข่อยฝันว่าข่อยได้ขี่จักรยาน
อืม
พาบ้านเฮา เพราะว่าจักรยาน ขี่มาจักรข่อยกันในความฝันข่อยว่าเอาจักรยานน้อยๆเขาสิมาขี่นำกันแต่ว่าผู้มาขี่นำตายแล้ว
ตายแล้วเป็นศูนย์
พอตู้อึ้มพอตู้อึ้ม
อืม
เป็นศูนย์แล้ว
มาขอขี่นำ
ศูนย์
มานั่งจับบ่าข่อย
ห่วย
มานั่งจับบ่าข่อยแต่ว่าผู้อยู่ทางหน้าแม่นเด็กน้อย มาขี่นำสองคนเด็กน้อยจะมันผู้ใดเป็นเด็กน้อยผู้ชาย มาขี่นำ
สิบ่เลขเข้าตัวเก่าบ่
ข่อยเป็นผู้ถีบนะข่อยเป็นผู้ถีบ
อืม
เด็กน้อยนั่งอยู่ทางหน้า จักรยานน่ะ ผู้คนตายแล้วมายืนจับบ่าเขาอยู่ตะแกรงรถเขาเป็นผู้ถีบ
เป็นศูนย์แล้วทางหลังน่ะ
จักสิเป็นหยังแล้วก็บ่รู้จัก
เจ้าบ่เป็นห้าก็เป็นหกกับหนึ่งแม่นบ่เด็กน้อยอยู่ทางหน้า
อืมโอ้แม่ไก่คือสิตี
เด็กน้อย
คันสิตีใส่รถจักรยานมันสิมีสามนำ
คือเนาะ เราพอลอม
ข่อยแปลบ่เป็นแปลเลขบ่เป็นคือว่าข่อยว่าในความ
อืม
อันนี้สิตีเอาแต่คนกับผู้ซ้อนเนาะผู้
ฝันว่า
ครับ
ซ้อนนี่เป็นศูนย์แม่นบ่
อืม
เล่านี่บ่เป็นห้าก็เป็นหก
ข่อยว่าเอาอัน
อืม
แต่ว่าสิมีเลขหนึ่งทางหน้ากับเด็กน้อย
สิมาขี่นำกันหลายคนแท้ข่อยว่า
เด็กน้อยน้อยส่ำใดพอ
เด็กน้อยประมาณ5-6 ปีนี่ประมาณ
เมื่อสิบ่เป็นสองแล้วบ่ซั่นเป็นสามแล้วบ่
น้อยบ่ทันได้ใหญ่นี่เด็กน้อยผู้น้อยๆอยู่เด็กน้อยผู้ชาย
อืมมันห้าหกปีก็สิบ่เป็นสามแล้วบ่เป็นสองแล้วบ่
จัง
เป็นหนึ่งอยู่บ่ฮึ
ยังว่าฝันเนาะ
ถามแอดมินนำ
คือว่าเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งอยู่บ่
ค่ะเด็กน้อย
คันเป็นหนึ่งก็คือสิหนึ่ง
เพราะว่าข่อยเป็นผู้ถีบอยู่กลางเด็กน้อยนั่งทางหน้าแต่ว่าคนตายแล้วอยู่ทางหลัง
150 160 เนาะ
อืม
คนตายแล้วมายืนจับบ่าข่อย
นั่นน่ะเป็นศูนย์แล้วผู้ตายทางหลังน่ะเป็นศูนย์แล้วนั่น
ถีบไป
อ่าคือบาดเนี่ย
ข่อยบ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ยดิ
พอตื้มเนาะ
บ่เก้า
กะหาเด้อสองอย่างนี่ล่ะ
อืม
แม่นอยู่
เด็ก
คน
เออในนามผู้เฒ่านี่ข้อยสิตีได้สามตัวแม่นบ่
แก่แล้วคนเฒ่าแล้ว ผู้เฒ่า
ห้า หก หกกับเก้ามันตัวเดียวกันบัดนี้แม่นบ่
ก็ฝันแปลกๆอยู่บ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ย
เออสรุปเอาแล้วล่ะได้แล้วล่ะก็ 60 90เนาะ
ข่อยก็ขี่เข้ามาพี่ล่ะแล้วบ้าง ข่อยขี่เข้ามาวัดพี่รถ
บ่
จักรยานน่ะ ขี่เข้ามาวัด
มันสิคันตีเหมือนสิเป็นเลขสี่ตัวนี่นี่
เอาอย่าไปตีหลายเลยแม่
บ่แล้ว มันคนสามคนเนาะขี่รถจักรยาน
มีแต่ผู้ชายมีแต่ผู้ชายเบิดแต่ว่าผู้หนึ่งตายแล้วแต่ความฝัน
ตายแล้วเป็นศูนย์แล้วนะ
ผู้ตายอยู่ข้างหลัง
ผู้ตายอยู่ทางหลังยืนจับบ่าข่อย
ยืนจับบา
ยืนจับบ่าข่อยข่อยก็ถีบไปจั่งซั้นล่ะ
สิสับจั่งใด มันรถจักรยานแต่เก่ามันสิเป็นสาม
อ้าว
แม่นบ่
จักแหล้ว
รถ
จักรยาน
บ่รู้คือกันเนาะ
จักรยาน
จักรยานเพิ่นแม่นค่ะได้ยินว่าเพิ่นตีเป็นสามอยู่บางคน
สิตี เออว่าสิตีเป็นสาม เคยตีมอเตอร์ไซค์จั่งซี้ก็เป็นสามอยู่
อืม
ผู้เจ้าตีได้เจ้าก็ตีไป
แต่ข้อยก็ตีเข้าซุมนี้โดนแหล้วนะปู่นี่โดน
เนาะ อืม
90 60
แนวความฝันเนาะ
แต่ว่า 53ข้อยบ่ได้ซื้อนี่คันสิตีใส่เจ้าเป็นขี่จักรยาน
อืม
53 63บ่ตีเด้อ พ่อข้อยบ่เอา
เพราะว่าเพิ่นบ่บอกเลขในความฝันผมตอนขี่จักรยานคือในฝันนี่คือจังซี่นะ
ครับผม
แต่ว่า ข่อยนี่คือคิดนอนคิดนอนอ่านบางมื้อได้ก็คิด เลขพ่อใหญ่นี่เข้าแล้วกบเราก็หักขาไว้แล้ว
ครับผม
อืม
แต่มื้อต้องงวด
เต็มตัวงวดพุ่นละ
ต้องงวด
กบเราก็หักขาไว้แล้วสามตัวข่อยว่าสิเข้าเลขสามตัวอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
คิดดิคิด
แต่มื้อต้องงวดพุ่นล่ะเพราะว่า
ข่อยก็ซื้อคูณไว้ร้อยคูณร้อยไว้หั่นน่ะ
ก็เว้าให้ฟังแล้วล่ะเว้าให้พวกกันแอดมินฟังแล้วแต่มื้อต้องงวด
ครับ
ค่ะ
คือฝันว่าไปทุ่งนา
ค่ะ
กบฮ้องสวดสวดสวดอยู่
อืมกบหลาย
กบหลาย มันก็เลยย่างไป ก็เห็นกบแต่ว่าบ่เอาบ่เบิดเอาสามตัวหนึง
เอาสาม
ค่ะ
เอาสามตัว
ตัวคือเลขสิเป็นแต่เข้าสามตัว
อืม
เอาสามตัว
คิดว่าสิบ่ตีเป็นเลขคิดว่าเราหักขาไว้แล้วสามตัว
บาดนี้ก็เลย
อืม
บัดนี้
หักขาหักขากบไว้
เลยมาตีเลขเรานี่
อืม
หักขากบ
เข้ากัน
บาดนี้ในความฝันก็เลยว่าเอากูคือบ่ฆ่าสัตว์กูคือสิมาหักขากบสิบ่บาปบ่เนาะว่าซั่น
ค่ะ
ไม่หยัง
หักใส่ถุงไว้แล้วกบ บาดนี้มีผู้มีเขาเจ้าย่างมาเว้ากันมีมาคือเว้าให้ฟังนั่นล่ะ
เอาย้ายนี่อยู่เดี๋ยว
ค่ะ
มีสามคนย่างมา มีผู้หญิงกับผู้ชายสามคนย่างมา
ยิงกับผู้ชายสามคน
ข้อยก็นั่งลี้เบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็เห็นข้อยคือเก่า
จัดรถย้ายจัดรถ
นั่นเด้ว่าซั่นเขาเจ้าว่า แต่ว่ากบเต็มท้องนาพุ่นยังบ่เอาเบิด
มีหญิงกับผู้ชายสามคนมีหญิงกี่คน
มีหญิงสองผู้ชายคนหนึ่ง เนี่ยหัวอีกแล้วเจ้า
บัวยายนั่นแล้วฝัน ว่าในนางติ่งเลข44คือที่ข่อยได้หัวไปข่อยบ่เอานะ เออข่อยบ่เอาอีพ่อบ้าน ลูกสาวมันก็ฝัน ว่าเห็นหน่อไม้มันก็เลยมันซื้อมาขึ้น ก็เลยข่อยก็เลยหัวอันนี้แหละ
แต่ว่ากบหักขาไว้แล้วแต่มื้อต้องงวดพุ่นล่ะ
อันคำว่าเจ้าจับกบสามตัวเขาก็จะตีใส่สามตัวแม่นบ่สามกับสาม
หักขาไว้แล้ว มันก็จับง่ายซะที่กบน่ะ
อืม
ปกติกบเต้นไปนี่เฮาสิได้ไล่จับบ่
มือเราก็เป็นห้าแม่นบ่กบก็เป็นเก้าแม่นบ่
บัดนี้ข่อยย่างไปมันหมอบให้ข่อยจับเอาโลดแหมแม่กายแม่กายในความฝันน่ะ
ครับ
กบอันข่อยย่างไปมันเต้นไปแม่นบ่ ข่อยย่างไปมันก็หมอบให้ข่อยจับเอาโลด
อืม
จับเอาตัวหนึ่งแล้วก็สองตัวสามตัวเลย
อย่าลืมไผก็ได้ซื้อเลขสามตัวไว้ตัว
ข่อยก็ลักหักขาไว้พร้อมโลดพุ่นน่ะ
ว่าหักขาไว้สามตัวก็คือดีใจว่า อาจจะเข้าเลขสามตัวเนาะ
ครับผม
หรืออาจจะสิเข้า359
ตรงตรง
อืม
ตรงๆ
อืม
แม่นบ่ซั่น แม่นไผก็สิคิดจั่งซั้นนั่นเถาะ
แต่ว่าฝันเห็นปูนเราบอกแล้วเราว่าซื้อให้มันได้เด้อเราว่า เพราะว่าไปเบิ่งเขาหม่องกองสลากแล้วฝันขึ้นบ้าน
ครับผม
แต่ว่าเราบ่เน้นโตแม่นบ่
หือ
เราเน้นโต
จักสิเน้นบ่เน้นข้อยก็บ่อยากเว้าไปหลาย
นี่
หมู่เจ้าพิจารณาเอาโลด
อืม
พิจารณาเอา
อืม
ในจำนวน4ตัวที่พ่อเขียนให้อ๋อในจำนวนนั้น
ใส่ ในจำนวนนี่ล่ะในจำนวนที่ฝัน
งวดนี้คันงวดนี้มันเลขหลายตัวบ่ได้หลายเท่าบางหนึ่งนี่
คือว่า
คันถูกมา
ค่ะ
เราว่าในความฝันเราว่าเราไปเบิ่งหม้องเขาสิออกแล้วเราว่า
อืม
เขากากบาทไว้แล้ว
คันเขาเลขสามตัวค่อยสิได้หลายกว่าเก่า
คือเพราะมันจะเป็นความฝันเนาะ
ค่ะ
เราว่าไปหาซื้อมันได้เด้อเราบอกคนเด้อว่าในความฝันเพราะว่าไปเบิ่งแล้วเขากากบาทไว้แล้วเราว่า
ค่ะ
อืม
กากบาทตัวที่
อ่า
สิออกนี่แม่นบ่คะ
ตัวสิออกตัวสิงวดนี่ล่ะ
อ๋อ
วันที่ 1นี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่าให้หา
อืม
ซื้อให้ได้
เราไปเบิ่งมาแล้วเราว่า
ตัวนี้
นี่นะมันหลายตัวแต่ย่อมๆส่ำนี้ก็เบิดไปแล้ว
อืม แต่ว่าข้อยบ่ซื้อเลข
ครับผม
ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเรา
ดีแล้วล่ะ
อืม
ได้ก็ดีแล้วจังซี้นะ
เออให้พี่น้องป้องไปเพิ่นก็สิคิดเห็นอยู่ดอก
ครับผม
อืม
ผู้อื่นเจอก็ได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าคันซื้อก็ย้านมันเป็นไปทั่วเพราะว่าเพิ่นมาให้เราเป็นผู้
เออครับผมโอ้
ให้ผู้ปล่อยให้ผู้
ค่ะ
บอกคน
โผดภัยเนาะ
บ่ ซื้อก็ได้คือเก่าล่ะพ่อ
อืม
แม่น
เออ
ว่าแต่ว่าบ้านเมืองเพิ่นได้จังซี้ล่ะ
FC ได้เพิ่นได้เพิ่นก็
อืม
แบ่งมาหมดนั่นล่ะ
คันซ่าซื้อได้นี่ได้พอแห้งแล้วงวด6 4 6แล้วแห้งมาบอก 2
เนาะ
ยังบอกคักติแม่น
เที่ย3 เที่ย
<laughs> มาซิมใส่ได้ติตัวเดียวโคโล
อือเด้อ เออ
เออ
โอ๊ย
แห้งมาบอก
โอ้
เลยบ่ซื้อ
ครับผม
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อาจารย์สามารถ
มามา
เน้นย้ำครับเน้นย้ำ
เอาไปพันหมากพันพลูต่อก่อนบัดนี้
ปู่ว่า หาซื้อให้ได้ครับ
ไปเอาก็มีเท่านี้ล่ะเรื่องฝันเนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮา
นี่แหละก็
FC ทุกคน
ตีซะหั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
มีโชคมีลาภเด้อ
ครับผม
ทั่ว
สาธุสาธ
บ้านทั่วเมืองเฮา
ุ
60ไว้
ครับผมขอบคุณพ่อจ้ำเนาะครับเนาะ
ข้างหลัง
เป็นแนวทางเป็นแนวทางครับ
หามันเป็น
อ่า
หาพ่อใหญ่เป็นหก
เอาเพิ่น